สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เพื่อนเผยช่างกิตเคยเล่าสาวพรเยดุมากจัดทั้งวี่ทั้งวันท่านเรวัชบอกอย่าบวชนะอีหนูในรายการโหนกระแสวันนี้พูดคุยในกรณีข่าวใหญ่การฆาตกรรมใหม่หนุ่มโรงงานที่ถูกช่างกิตชายชู้ของพรภรรยาผู้ตายลงมือสังหารและมีหลากหลายประเด็นเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายโดยในรายการได้เชิญเพื่อนร่วมงานของช่างกิตผู้ต้องหาและพรซึ่งทำงานบริษัทขนส่งชื่อดังมาเล่าประสบการณ์ที่ได้รู้จักทั้งสองคนจากการที่ได้ร่วมงานกันมาโดยย้อนเล่าเส้นทางความรักของทั้งสองคนว่าตอนที่พรเข้ามาสมัครงานแรกๆทราบเพียงว่าพรมีแฟนเก่าชื่อเอหรือเอกชัยแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพรมีสามีชื่อใหม่อยู่แล้วมารู้หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมแล้วส่วนกิจจะรู้เรื่องใหม่หรือไม่นั้นไม่มีใครรู้เพราะกิจไม่เคยมาเล่าให้เพื่อนฟังในเรื่องใหม่เลยสักครั้งย้อนกลับไปตอนที่พรเข้ามาทำงานแรกๆช่างกิจได้ให้เพื่อนไปถามว่าเลิกกับแฟนที่ชื่อเอกชัยแล้วจริงๆใช่หรือไม่เมื่อยืนยันว่าเลิกกันแล้วช่างกิจจึงลุยจีบพรและคบหากันเพื่อนๆบอกว่าสองคนนี้จะไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของกิจแทบจะตลอดเวลาถ้าไม่ได้วิ่งงานส่งของก็จะเข้าบ้านไปมีสัมพันธ์กันโดยกิจเคยมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าพรเยดุมากมีความต้องการทางเพศสูงกิจเคยมาบ่นให้ฟังอยู่บ่อยๆเช้าๆถ้างานน้อยก็เข้าบ้านไปด้วยกันแล้วบางวันช่วงดึกๆช่างกิจก็เข้าไปที่บ้านของพรด้วยเพื่อนๆเห็นพฤติกรรมของทั้งสองคนนี้ทุกวันอยู่แล้วเวลาเอารถไปซ่อมที่บ้านของช่างกิจจะเห็นพรนุ่งผ้าขนหนูออกมาจากห้องทุกวันขณะที่พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดบอกว่าในประเด็นของเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มันก็เป็นข้อมูลที่ไปสนับสนุนคำให้การของพรได้เช่นกันซึ่งพรบอกว่ามีสัมพันธ์กับผู้ชายหลายๆคนเพราะอยากได้เงินและการที่ตามเอกชัยเข้าไปในบ้านในคืนที่ใหม่ออกไปทำงานก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องของความต้องการทางเพศแต่ก็เป็นไปได้เรื่องของการสร้างหลักฐานที่อยู่พลตำรวจโทเรวัชยังบอกอีกว่ามีคนมาแนะนำในไลฟ์สดของตนเองว่าให้สาวพรไปบวชชีซะดีกว่าตนบอกเลยว่าอีหนูอย่าบวชเด็ดขาดจะทำให้วัดเขาแตกเกิดห้ามตัวเองไม่ได้พระจะเดือดร้อนเอาขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ